นี่ฟ้าทลายโจรเนาะ สรรพคุณเนาะแก้ไอแก้เจ็บคอฟ้าทลายโจรเนาะก็จะมีดอกเนาะแต่เนี้ยดอกยังไม่ทันโตเท่าไหร่เนาะ ก็จะเก็บไป ต้มนะให้ตาทวดนะครับตาทวดไอเนาะไอเจ็บคอ เดี๋ยวก็จะต้มเนาะ นี่นะก็เอาทั้งห้าเลยเนาะ มีรากด้วยเอาทั้งรากเดี๋ยวไปล้างกันให้สะอาดเลยเนาะ จะไปต้มเคี่ยวให้ตาทวดกินเนาะแก้ไอแก้เจ็บคอเนาะแก้ไข้ได้ด้วยนะครับฟ้าทลายโจรสรรพคุณดีมากเลยนะครับ มีตาม น่าจะมีทุกบ้านเนาะ สรรพคุณดีมากถ้ามีก็อย่าถอนทิ้งเนาะเอาไว้เวลายามจำเป็นเกิดเหตุขึ้นมาเราก็เอามาต้มได้เนาะ อันนี้ก็คือกำลังต้มเนาะต้มฟ้าทลายโจรนะครับ เราจะเคี่ยวเนาะเคี่ยวสามเอาหนึ่งนะครับอย่างสมมติว่า ใส่น้ำสามขันเนาะก็คือจะท่วมเป็นเนี่ยแล้วก็จะเคี่ยวเคี่ยวไปเคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือน้ำประมาณหนึ่งขันนะครับเขาเรียกว่า เคี่ยวสามเอาหนึ่งเนาะเนี่ยการเคี่ยวยานะครับ ตอนที่จะไปเอาตัวยาเนาะเนี่ยเราก็จะจะถือว่า เอาทั้งห้าเลยนะครับคือเอามาต้มเคี่ยวเนี่ย ทั้งห้าก็คือว่ามีราก มีดอกมีผลมีใบคือครบแล้วแหละทั้งต้นเขาเนาะ ต้นยิ่งแก่ยิ่งดีนะ การเก็บตัวยามาต้มก็เนี่ย เคี่ยวไปเรื่อยๆละก่อนมาเคี่ยวคือล้างให้สะอาดก่อนเนาะ แล้วถ้าใช้หม้อเคลือบหรือหม้อดินน่ะก็จะดีนะครับถ้าเป็นหม้ออลูมิเนียมน่ะก็คือ ไม่รู้นะมันเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยได้ผลน่ะ เอาหม้อเคลือบหรือหม้อดินน่ะจะดีมาก เป็นโบราณเนาะถ้าหม้อดินจะเป็นโบราณ แก้ไอเนาะแก้ไอแก้เจ็บคอดีมากเลยนะครับ จิบไปเรื่อยๆก็ได้ ถ้าเป็นไข้ก็คือกินเป็นถ้วยเลยนะ อืม หายเนาะนี่ก็คือ คนในบ้านนี่ก็ถ้าเป็นอะไรก็จะเอาอย่างนี้แหละถ้าไอขึ้นมาก็จะเอามาเคี่ยวเนาะเอามาเคี่ยวเอามานั่น ก็จะหายกันเนาะกินประมาณสองหม้อก็หายแล้ว นี่ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ เคี่ยวจนกว่าจะได้ อันนี้ก็เคี่ยวได้ที่แล้วเนาะสามเอาหนึ่งเนาะเออก็จะเหลือประมาณหนึ่งขันนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปให้ตาทวดกินได้เลยเพราะตาทวดไอเนาะไอเจ็บคอ อ่าเดี๋ยวก็จะยกไปให้ตาทวดกันเลยนะครับนี่นะเคี่ยวก็คือเคี่ยวอย่างนี้นะครับให้เหลืออย่างนี้เลยนะครับสามเอาหนึ่งนะครับ น้ำยาเข้มข้นมาก โอ้ยสีสวย น่ากิน น่ากิน น่ากิน
น่ากินจังเลย
<laughs> น่ากิน ตาทวดต้องกิน นี่ แล้วตาทวดก็กิน ยาแก้ไอแก้เจ็บคอที่ต้มมาเนาะ ขอให้หายไวๆนะครับ ตาทวด หวานมาก ตาทวดกินแล้วอร่อยมากเลย หวานชื่นใจ อร่อย
ชื่นใจ
ชื่นใจนี่ ขอให้ตาทวดหายไวๆนะครับ เอาใจช่วยตาทวดกันนะครับ สวัสดีครับ